อาณาดีเจียมป่ามอมาแล้วเขาจะถ่ายวิวนี่เห็นไหมมีงานมีเพิงนะไรโคตกบ้านกับตุ๊กงมททุกคนจะได้ถ่ายคลิปดีเจียมป่ามอ,อไม่ได้ถ่ายถ่ายจะจับป่ามอแลนันโอ้ท่านผู้ชมเดียวเดียวเดียวโอ้ว้าวเห็นเฮ็ดท่านผู้ชมโอ้ขดงามเลยนี่โอเคท่านผู้ชมก็คือตัวนี้กับโอ้ยักหัวและยักไข่เในตัว,วนี้เนะ ขอบป่าห้าเวนี้ลาอขึ้นห้วยมาเลาะเลาะลาะมาแต่ยาคนเดียวเมืองตัวทันหมดเลยตัวยังไงโอ้แทะนี่เจี๋ยวฝาหม้อติดปลาจังหวะนี่เบิ่งก้อนปาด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 ก๋วยป่าอยู่ไฮยู่นาอยู่สวนอยู่ป่าเบิ่งโอ้ไม่ก้อนนี่แกงปลาแล้วกรับนี่ก้วยป่าแบบสไตล์แบบน้ำค้าหรือน้ำค้าหรือเฮายเนาะมาเชียวเบิ่งนี่ ดีท <Okay, so ี่เจียมาร์มโอเคสบายดีเพื่อนไปในวัดสุูจิคอนเนาะมอนี่มาพบกับดีเจียมารามอีกแล้วอ่ามอนี่มาแบบสุดทานเตรียมยศอ่าก็คือจากที่กลับมาบ้านประมาณนี้แหละก็เลยว่าจะพากันไปินปูกินปลาการลงห้วยหาป่ากินตามธรรมชาติไป่น้ำมูมูบนมูขอเจ้าไปก่อนละอ่า ท่านหลายทุกคนจากที่กักตัวมารวนมันกับเบื่อแน่เขาใช้ชีวิตอยู่ในเมืองแลวก็ผู้สึกว่ามันอัดมันวุ่นวายกลับกลับมาอยู่บ้านนอกแลวก็บ,บ้านเฮานี่เองก็ใช้ชีวิตแบบเล็บงายย่ายนี่เองเดี๋ยวจะาพาทุกคนติดตามภาพบรรยากาศาอ,อันนี้จะเป็นหมู่บ้านเนาะหมู่บ้านที่เจี๋ยวฝ่างอ่าแต่ว่ามันจะมีเส้นทางอยู่ถึงนี่คือตอนแรกเขามานั่งอยู่นี่หรือเบิ่งวิวเบิ่งอย่างสวง,งามเลยเออนี่แหละเหตุผลที่อยากกลับมาบ้านก็ว่า มันแบบสงบดีเย็ยนดีสบายใจดีโอเคทุกคนอันนี้ก็คือมูของเจียมฝ่ามอเนาะที่อยู่บ้านนี้เองก็คือมึงกับมกักแปนั่นรอดบอกเขาจ่มักแปหาป่าเข้าไปาอยู่แบบก็มักไปอยู่เนาะก็มีวัวป่าก็อ๋อก็มีอยู่ายหาได้ก็มีอ้ลนตีนซะน <laughs> โอ้ยโอเคคือจะบอกไห้หู้แล้วเนึงว่าบ้านที่เจียมยูนี่เป็นบ้านน้ำค้าลื่นเนาะ คำว่าน้ำคาเลือนะ่ะคำว่าน้ำคาคือแตก,กอนมันจะมีป่าหลายหลายเออย้อมคาว่าน้ำคานี่สุดยอดเลยมันเป็นชีบว่าเป็นน้ำแญ่เดี๋ยวจะทายน้ำให้เบิร์งเรากะมันจะมีป่าหลายอันน้แตก,กอนได้หลายสัาใหคือแบบเขาไปอาบน้ำอ่ะนะไปร้อยน้ำลิ่นในทีง่นี่ป่าจนได้ละมันจนตายเราแบบมันชื่อนะ่ะเออเดี๋ยวนี้มันกะจะมีบุมีกับบุ้คกกันแต่ว่าเขาจะลงไปหาเบิรงเดี่ยวคำว่าน้ำคาลรือ ลื่อนี่จะเป็นสนเผาหนึ่งสนเผาคือเจมเนี่ยเจยมกับเป็นคนลือคือกันแม่นะแม่และเป็นคนลือคือกันแหละอ่ะวันนี้อีพาดโจยกันมากินปลาโอเคก็ชิบประมาณนี้ก่อนเดี๋ยวรถหาติดถามาพาบรรยากาศเละก็จะถ่ายให้เบิง่ง คือทงอันน the ี้นี่พวกเปียนาประเภทอาหารหรือประเภทเอาปลาเนาะนึกมามาเมืองจะบอกให้กาดเขาปลาดีเจี๊ยบปลาหม้อน่ะบพรว่าจะไปรสามันต้องมีปลาเซ็ตตัวก่อนแล้วสิ่งที่สําคัญคาดบ่ได้คือปลาหม้อครับพี่นี่เขาเอาปลาหม้อเลยก็เอาอันน่าชุดของอานาดีเจี๊ยบปลาหม้อมาแล้วเขาจะถ่ายวิวนี่เห็นมวิวบรรงากาศมันทึ่งเลยนะเดี๋ยวเขาจะถ่ายอยู่นี่เดี๋ยวเปลี่ยนชุดก่อนให้ผมดีเดียว ขอเนี้ยยัดเป็นทรงกันเนาะอยู่ตรงโอ้ยเนาะเรื่องมาทาอยู่ไฮยู่น้ำมันจะได้วิวแบบนึงมันจะได้อย่างคักกว่าอลไรกันมันจึง,งล้วงๆเลยกันเวลาเขาเต้นเขาปเปิดเพลงเดยแล้วมันจึงแบบเออมัออนจึงอะนะบุ้มี้นาผู้ใดญ่หัวนะอ่ะทานี่โค้ดพอดีฝนกับตัวก้านทุกคนเห็นแล้วกันมั้ง เดี๋ยวเขาทีได้ไปพักทิ้งน้าก่อนบอลวาวไทยบ่าไทยย้ำฝนอยู่เลยเดี๋ยวเดี๋ยวเขาทีได้น้องเสื้ออีกเนาะเดี๋ยวฝนมาแล้วเฮ้ยจับกล่องแล้แล้จับกล่องใหเลยอ๋อครับจะได้ถ่ายคลิปนี้เสียงปาห์โม่ไม่ได้ถ่ายถ่ายจะจับปาห์โม่แลนด์นั่นไปถึงน้าก่อนไปถึงน้าก่อนโอเคแล้วครับ โอ้ยเมื่อกี้กำลังแต่งตัวจะเอ,อาฝ่าหมอกมากำลังจะถ่ายเลยกะฝนมันมาสินะกะพากันแลนมาเสาอยู่บนถิ่งน้ำเลยกะมันเซาจักน้อยกะว่ายังไม่ได้ถ่ายเธอท,ทีนี้กำลังจะไปพากันหาป่าก่อนเออเดี๋ยวจึงถ่ายคลิปวิเสีฝ่าหมอกทีนี้มูกำลังยางไปถึงและนี่เขาขึ้นห้วยไปท่าละแต่เฮายัางอยู่บนนี้อยู่เดี๋ยวโอ้ผู้ชมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ ว้าวเห็นเห็ดท่็นผชมโอ้ขอดงามเลยนี่เห็ดออกธรรมศาสตรอันนี้ดีจเอียมบบฮู้เนาะบบฮู้เ,เรื่องอนานะเกียวกับแล้วน,นี่ว่ามันเป็นเห็ดแบบใดแต่จืออยู่อะเห็ดแบบนี้เขาเจ้ากินเราแซบ่บเบิ้งคุณหญ่ที่ฮู้เมนให้บอกกันเลอยอผคุณยา่ฮู้ซื้อเห็ดนี่นะนี่ท้รรมสมดีจเเจียมฝามอจะเก็บแล้วว้าวขดงามเลยนี่เอาใส่ตองดี นี่จักออกอยูนาะธรรมซาตอยู่อ่อนไม่ตามแคมนำนี่นี่เดี๋ยวเขาจะเอาใสโถูกเนาะแล้กก็กปับไปเฮ็ดมิูกินโอเคท่านผู้ชมคือเดี๋ยวนี้กับโอ้ยักหัวเนละ่ยยักให้เนะนี่ยวนะี้เนคือต้นแรกมันน้ำกันสีคนเนะาะมันน้ำกันซีโคนจะมากินป่าชนะมนันกินป่าแล้วก็พอดีมาแล้วก็พอดีฝนตกล้วนี่เจียมฝ่ามอ้อกำลังจะถ่ you, ะายคลิปโยจะถ่ายคลิปที่เจียมฝ่ามอ้อมึงกำลังโตนี่ ิ่งแต่งตัวแบบนี้เขามาในปา่าก็ตัวแรกว่าเจะมาถ่ายคลิปทีเจียมป่าม้อได้กินปา่าถ่ายคลิปแนสีนาแล้วก็ให้กับเจ้าไปก่อนแล้วเจมกับมูอีกผู้หนึ่งม่อกี้ฝุ่นโต๊แล้วแยกทางกันไม่ได้ถ่ายซ้ำพอดีเจียมไปเห็นเฮดมื่อกี้ก็เอาแ้วก็คิดว่าเขาเจ้าจะห้าสีดอกเออแล้วก็เขาไปห้าเดี๋ยวนี้เลาะขึ้นห้วยมาเลาะลาลาะมากต่ยาคนเดียวมึงตัวคั่นหมดเลยตัวยังไง ยอมเลยเดี๋ว้โอ้แฮดดะนี่เจียมฝ้าหม้อติดป่าจังหวะนี่เดี๋ยวสิลองยางขึ้นไปเลาะหาเขาเบิ่งเขาเช้าจะได้ป่าหรือบ่อหรือว่อจาจังใดว่าเขากินปลา่าหรือว่อทาท่าเขาอยู่อยู่จังใดโอ้เดี๋ยวนี้บอกเลยสภาพแต้โตูแบบนี้มาจะท่ายคลิปเลยก็ยอมอเดี๋ยวลองไปเลาะเบิ่งเขาเบิ่งอยู่นี่มีแต่ความหวังยางเลาะขึ้นไปอ,อีก ตายตายตายเฮ้ยอ้าวมิจซิลีกูมีสัญญาณตกครับเฮ้ยโอ้ยน้องอุซ่าโดนโดนมาปลาเธอหนึ่งแม่งเกือบลงท้างเลยโอ้มูกระทิมป้าวันนี้ตาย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 เลาะเอื้อนหาใครก็ไม่ได้ยินน่าจะแม่นเข่าพักยุ้เถิงนี่บ่ออยู่จังไก เดี o, who who ๋ได้กินปลาเลยวะนี่เอ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดีเดีเฮ้ยมึงอยู่เทิงไงโอ้ท่านผู้ชมเดี๋ยวนี้นัะแมนเขาอะกำลังจะนั่นหนุิเพราะว่าหลายสมุนละเขาจะแต่งกินว่าเอาปลาอยู่ละอย่าไปเบิ้งเขาอ้าวเดี๋ยวนี้กำลังกินยางไปหาเขาอยู่โอ้ยเอาเขาน่าจะ แตงกินอะไรที่ทำผสมหรือว่าเขาก็ทันทายตอนที่เขาเจ้าแต่งกินลอะไรเบิ่ง,นห,ง,นนง,นง,งหนาเบิ่งขอนออกตุยตุยตุยย้อนอะไรนี่เบิง่งโอ้ยเนาะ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 ซามาก,กินปลาตั้งใจมากน้ำกันสุดท้ายลงทางคนละทางยอมอันนี้ก็ยอมเบิง่งโอ้ยเบิง่งเส้นทางกะเบิง่งได้ไร,รอะปลา โอ้ยกูยิตายเลยลงห้างสูงเมื่อกี้นะเอื้อนใช้ไผ่บุญผู้ได้ทาเอกโอ้ยกำลังคักเลยท่านผู้ชมเขาไปได้เหตุยังเลยฮะไปดีมาด้ากะเบิ่งกินยังท่านี่กินส้มกินส้มมะม่วงนะมั้ปวดขี้มาหักอายคนนี้เราชิบูปวดใจสิที่โอ้ยเบิง่งขุดคลักท่านผู้ชมนี่วิว แคมน้ำแคมน้ำทีนี้เบิ้งเบื้องปลาคืออะไรอ่ะเบื้องท่านผู้ชมโอ้เขาจะแกงปลาลามปลาหน่อยเนาะนี่เขาจะยัดใส่เขาบังอันนี้ใช่แล้ฮะเอาหวนเข้าก่อนนะฮะโอ้และสุเห็ดก้อยจะเบิ้งปลานี่อันนี้คือเขาจะเห็ดก้อยกินเนาะเห็ดก้อยกินกบักน้อยเกินไปนะเบิ้องเห็ดก้อยกับลาม เบิ่งเขาจะกลิ่นก,กันเมื่อเขาจะกินน้ากันอยู่แคมแคมน้ำเลยเนาะมาๆมาๆมาๆมาเดี๋ยนวนี้เขา,า,ามีแต่รถถ่ายเซฟเพิ่นแต่งกินให้กินซินเนาะเดี๋ยวที่าเพิ่นเชฟเมนูอย่างออกมาเขาก็รถถ่ายเข็มเบิ่งน้ากันิดดกระเือนตายตักแ่าท่านผู้ชมเดีด๋ยวนี้เขากําลังจะแปรง้วย บงการใส่ชีวิตในป่ากันั้งสินแหละคืออุปกรณ์เฮาซิบอได้เอาอย่างนั้นเลยดะไม่แต่เอาเกลือไปน้นแล้อเอาอุปกรณ์ที่หาป่านาแล้วก็คือบวงทูจากซี่เขาได้เอามาก็คือบอนหม้ออย่างซี่เขาจะเอาบังไม้อาบังไม้แล้วก็เอามาแป้งอย่างซี่เลยแล้วก็เอาไปลามคือบนนี้เขาจะเอาใส่บอนแกงป่าเนาะเดี๋ยวท่านผู้ชมเดี๋ยวรดห้าเบิ่งเมนูเขาต่อไป มีได้ไม่เนมได้เวตา,ยยามีก็ทำเ,เองหอโอเคท่านผสมเดี๋ยวนี้คือเขาจะฟักเป็นตอนเป็นตอนแล้วก็เขาจะก้อยกินเอันนี้คือเป็นสูตรของใต้ลือเนาะคนไทลือหรือว่า <laughs> แต่ละคนอ่ะมักแบบใดก็เห็ดแบบนั้นเอาบางคนก็ซอยเป็นตอนแล้วก็ขั้นส้มแล้วก็มาค่อยกินแต่พวกเขาจะถนัดเป็นแบบนี้หลายกว่าอะมอกถนดัดเ่ง เดี๋ยวรถทาเบร์กอนที่มันสั่เร็จโฮปเนาะเสื้อเลยนะครเสอที่ดียวอยูท่แหงนีชุสมที่นี่คือชุบผสมของเขาจะก้อยคือมีบักม่วงเนาะบักม่วงก้อยป่าใส่บักม่วงอลไรกับบังหนาวพร้อมคือมีแต่เขาจะยัดเขาบ้างเลยก่เอาเครื่องปรุงใส่เลยก่เอาไมแย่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 มันน้ำมันออกแง่แง่คือคล้วยแง่หิ้งโว้ยเดี๋ยวส่องดีด้วแบนสลดเสื้อดวดตี โอเคท่า okay, นชม <laughs> จากขี่รถห่านะอย่างก็ะกล้วยป่าก็ไม่อย่างนี้มันคอยมันแล้วข่าวฮนะ <laughs> โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวฮะซีมเมื่อก่อนวอร์มห้าเนาะดอยดอยเดี๋ยวรถดห่า <laughs> แก่งป่าสุกแาจา่ก็ย <laughs> ังไงที <laughs> ่เป็นตาก,กินอันนี้คือกล้วยป่าท่านชมอันนี้คือกล้วยป่าบ้านน้ำคานเลยเฮ้ย <laughs> เอาเดี๋ยวก่อน โอ้ไม่ได้กินโดดนะแค่ก็ปีแล้วเด้หมดฮล้างน้ำทำร้สึกล้างน้ำแค่สุขล้างน้ำขน้าเสซลกันล้างขน้าสุเอา่ะทผู้ชมเดี๋ยวนี้กำลังจะมาลุ้นมาเลขจะออกอย่างก้อยป่าฮู้เบิ่งปอดปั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 ดก้อยป่าอยู่ไฮอยู่นาอยู่สวนอยู่ป่าเบิ่ง มึงจะเสียพ่อกระโ h บุญนาแดกเลยเรื่องย้อนจะลองชิมมึงแล้วซาดมึงแล้วมันจะเป็นอะไรอะไรครับอะไรครับเบิ่องมาลุ้นกับแกงนี่ทั้กันด้วยเบิ่งชัดร้อนชัดร้อนโอ้มีมะม่วงออกมาก่อนูดชัดร้อนชัดชันชุนเป็นอันนี้มันฮ่อนงารอนบนนี้ก็ฮหอนนะโอ้ยเนาะสู้กันได้เบิ่ง ัดโอ้เดี๋ยวเข้าใจเศรษฐีทุนกับขุมร้อนหาอเขาเขาน้ำมันออกมาเลนเนี่ยเขาโอ้ยไม่กันโอ้ยหปลาเนาะปลาถูกปลาเนี่ยมีความสุขเนาะท่านผู้ชมพอมีแต่หัวเนาะ <c ười> อ่ะบัดนี้กันเริ่มจัดจ<ำ>อ่าทุสมเดี๋ยวนี้กัดแล้วม,มาซิมลองชิมเบิงัง เบิ้งผมเบื้งนี่เบิ้งนี่แกงปลาหล่ะกันนี่ก้วยปลาแบบสไตล์แบบน้ำค้าหรือน้ำค้าหรือเฮาเนาะมาชิมเบิ้งโอ้ยน้ำม่ได้กินโดนเนาะตั้งแต่โยหอกกับกักตัวกกินแต่มีเบิ้องมาใกล้ๆมาใกล้กกองเนี่ยอืมทก่อนไม่จะ้เด็กอีกก่อนเหมาะขนาดอ่าเดี๋ยวจะซิมแกงเบื้องพี่ต้อมบุ้มมีบวงละเดี๋ยวเ่ได้เตรียมกันนี่า อันนี้เขาจะเป็นบ่วงแล้วเอามาถอดอ่าตองชิมบ้าต้นยาอะไเนี่ยเนี่ยไอส้มสุเซ่ม่วงหลายแต่กระเซ็บแซ็ระเบรวมๆหนแซ็ตอันนี้โค้กมะเขือเนาะไ่ต้องรีวิวแหละเขาเอาใจเหินมาอ่ะมาแล้วทำมนส้มกินข้ากินน้ำกันกินน้ำกันเดี๋ยวชิมอีกคำหนึ่ง อันนี้มันกลมๆคือว่ามีมะม่วงมีปีมีป่ปาแล้วกันพอป่าสดได้หอ่อจากสดตักน้ำมาเนาะมากีดความกันนะอเอาซิมเบิงเฮ็ดเองกินเองนักเลงพอเอาซิมแบบคำแซ่บไปกูเนาะเอาแซ่บดากเด้อได้แล้วครับเบิงทำซมเดี๋ยวนี้จะซิมแล้วเบิงเบิงเบิงอ๋อ,อคันใหญ่หัวเต้เบิงกะ อีกอะไหมอีกอะเหมาะกันนะกล่องเชียวโอเคมามามาท่านผู้ชมกะชิได้พักกินข้าวเขานะท่านผู้ชมจ้องขอว่ากูคิดว่ามันเห็นดินนู้นสองทีแอเคท่านผู้ชมจักกินไปโบฮอดสิบนาทีกะพวกเขากะบแตกเหมือนล่ะเบิงแซ็ปแห้งไงเซ็ปแห้งเออเบิง โอเคท่านผู้ชมไฮคลิปนี้นิจิ๋วฝ่มามอก็จะขอชกกันไปก่อนนะคันผู้ใดที่มักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจ c o m ม e n t และซองนิจิ๋วฝ่ามอกันแน่าโอเคแล้ยอะลดฮาเบิ่งติดตามอีพีหน้าต่อไปว่าพวกเฮาจะไปใสเ่เฮ็ดคอนเทนต์แด่จะเฮ็ดคลิปแบบใดนะครับถ่ายวิถีชีวิตบ้านๆนี่แหละอืมเนาะไว้พบกันในอีพีหน้า